ขอสวัสดี ผู้ชมทุกท่านทุกคนวันนี้ ลุงวัตรปาไปโดยลุงวัตรเกิดเมิน ปามา หาเห็ดลม บนดอย จากบ้านลุงวัตรมาประมาณ กิโลหนึ่ง ลุงวัตรก็เดินขึ้นดอยมา มาถึงป่าเห็ดลมละ ก็ว่า เห็ดลม ตั้งเหนือตั้งเหนือว่าเห็ดลม ตามภาษาภาคกลางคือเห็ดไคร หรือว่าเห็ดหอม ปีนี้ฝนตกดี ฝนตกหนัก เห็ดตามธรรมชาติก็เลยออกกัน นักกันหลาย ลุงวัตรก็จะ เข้ามาหา บนดอย มันก็จะออกตามหมู่ปื้นใบไม้ปื้นหยังเนาะ ก็พอได้กินกัน เห็ดหอม หรือว่าเห็ดลม ลักษณะของมันก็คือ สีขาวนวล ออกจาก เป็นขาวๆนวลๆเราดูลักษณะ ดอกของมัน ต้องใบจะมีกีบ กีบ ต้องใบหรือว่า ใต้ใบเนี่ย จะที เสมอสม่ำเสมอแล้วก็ที ใช้สำหรับผัด ย่าง หรือว่าตำน้ำพริกก็ได้ อันนี้จะเป็นเห็ดที่มันบานแล้ว ลักษณะจะลักษณะจะขาวๆนวลๆออก เขียวๆหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นเห็ดไคร เห็ดหอมหรือว่าตั้งเหนือห้องเห็ดลม ที่จีตุ่มๆก็มี จะตามวิถีชาวบ้าน ลุงวัตรก็ เคยเสาะมาหลายปีเหมือนกัน ใช้เวลาช่วงที่ ลุงวัตร หาเห็ดประมาณสามปีผ่านมาหรือว่ายี่สิบปี ผ่านมาแล้วลุงวัตรหาเห็ด เขาก็กิน เอาไปกิน หาได้นักก็ขายของ อันนี้เป็นเห็ดจากธรรมชาติ มันมีสารพิษมันมีหยัง มันก็จะปลอดภัยเป็นระดับหนึ่ง มันก็ใช้ชีวิตวิถีชาวบ้านไปแห่งแบบหนึ่ง ที่เขามาหาเห็ดในป่า วัดกำลังขึ้นมาขึ้นดอยมา เราจะเก็บใส่ วัดมีตะกร้าหรือว่าเปอะตั้งเหนือห้องเปอะสะพายหลังก็คล้ายๆตะกร้า เก็บใส่ไว้ จัดเรียงบ่ให้ได้บอบช้ำมันออกแบบไหนมันออกอย่างใดนี่ลุงวัตรจะโดยลุงวัตรไปลุงวัตรจะปาไปเก็บวันนี้ ออกปื้นใบไม้ก็มีนี่ปื้นใบไม้นี่ปื้นใบไม้ที่มันเน่าไปก็เน่าไปละกลิ่นหอมขนาดนี่ชื่อว่าเห็ดหอมเขาก็ให้มันเป็นเจี้ยไปเพื่อจะได้ออกในปีหน้าหรือปีถัดไปอ่านี่ได้หลายอยู่นึกว่าจะปาท่านผู้ชมไปต้องเข้าไปในต้องปูนครับก็เป็นตามธรรมดาในป่าในดอยก็จะมีเห็ดหลายๆอย่างออกคนที่หาเห็ดเขาต้องหู้แต่ๆว่าเห็ดที่ดีกินหรือว่าไม่ดีกินแบบนี้บ่ดีกินเป็นเห็ดหลังคกเห็ดมียางอาจจะบ่มีพิษแต่บ่บ่ล้ำหรือบ่บ่อร่อยบ่เป็นที่นิยมกันแต่นี่เป็นเห็ดเห็ดไข่เห็ดลมที่ออกแต่นี่คือเห็ดที่ดีกินว่าจะจะเก็บพยายามเขาเก็บพยายามเอาดินมันออกดินมันออกจากค่อยๆเก็บไปจีมันก็มีนี่คือจีนะก็คือตรงตุ่มๆอยู่อ่าลุงวัตรจะเก็บละ ช่วงนี้ก็ฝนตก ยังตกท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่เราก็สบายหน่อยนี่คือ มันเป็นการที่เย็นหน่อยการขึ้นเขาขึ้นดอย เห็ดจะออกทุกอย่างเห็ด มีทุกสี สีเหลือง สีแดง ทั้งกินได้และกินบ่ได้ เราก็เลือกเก็บที่เห็ดที่เราเคยหากิน หรือว่าเรากินได้ เดี๋ยวตัวปัดวัดไปเรื่อยๆ อันนี้คือเห็ด เห็ดหน้าหม่อยแบบใหญ่ คือขนาดของดอกจะใหญ่กว่าธรรมดา นี่จะเป็นสีม่วง ตั้งเหนือห้องเห็ดหน้าหม่อย คือหน้ามัน คือหลังใบจะมีสีม่วง ออกม่วงๆ กระจายอยู่เต็มใบ เหมือนกัน กลีบต้องใบจะมีความถี่ ความละเอียด ถ้าเห็ดที่มีความห่างนักๆ ก็ยิ่งทำจะให้มีพิษ หรือว่าบ่อร่อย เราจะบ่เอาเลย แต่เขาดูต้องใบนะคือ มันทีแล้วก็จะมีแมงกัดหรือหนอนกัดหน่อยหนึ่ง คือก็เป็นว่าเห็ดตัวนี้กินได้ ก็เจ๊นึ่ง เจ๊นึ่ง เจ๊ต้ม ว่าก็จะเก็บไปตุย ใส่ไปตุยไว้นี่ ใส่ไปตุยตุย เราจะไปไปนึ่งกับน้ำพริก หรือว่าหากลุงวัดมีนักๆลุงวัดก็จะไปทำเจี่ยเลย นี่เป็นเห็ด ไข่เห็ดหอม เราจะเก็บใส่ไปเรื่อยๆลุงวัดจะใส่ตะกร้าของลุงวัดไปเรื่อยๆ ดูว่าวันนี้จะได้หนักขนาดไหน เชิญทุกท่านทุกคนโดยลุงวัดไปเรื่อยๆ อันนี้ปลามาปะเห็ดแดงที่ลุงวัดเคยลงคลิปไปรอบแรกๆ เป็นเห็ดแดง ออกตามพื้นใบไม้ก็บ่ค่อยตูมละ เก็บไป แต่ลุงวัดจะเอาไปแปลงเจื้อเนาะแปลงพันธุ์ก็ได้ ว่าจะเก็บใส่นี่ไปนี่ก่อนเนาะเอามาหาเห็ดอะเอามาหาเห็ด นี่เห็ดแดงที่ลุงวัดเคย เคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่เป็นเห็ดแดง สีมันจะแดงๆหน่อยหนึ่งแต่เบิ่งคือมันสดใส มันจะมีแดงเห็นอย่างหนึ่งคือแดงกอแดงใหญ่ นั่นจะสดใสกว่า ลุงวัตรก็จะค่อยๆเก็บไป ใส่ไว้ในตะกร้าของลุงวัตร เอามาหาเห็ด รู้สึกจะมีตุ่มๆ ตุ่มๆเนาะ มีตุ่มอยู่ นี่คงมาไหวละนั่นสภาพนั่นคือ มันแก่เกินเนาะ เรียกว่ามันโรยละ ดอกมันโรย การหาเห็ดก็ต้องฮู้ตี ฮู้ตีว่าเห็ดออกตรงไหนอยู่ตรงไหน อันนี้มันโรยละ ลุงวัตรจะปล่อยมันเป็นพันไว้ตรงนี้ จะมาเอามัน นี่จะมี เห็ดออก วันนี้ลุงวัตรจะเอาเห็ดที่มันดีกินก่อน เห็ดที่ไม่ดีกินเดี๋ยวลุงวัตรจะลงคลิปผม แห่งครั้งหนึ่งว่าเห็ดแบบไหนดีกินเห็ดไหนไม่ดีกินแต่อันนี้จะเอาแบบดีกินก่อน อันนี้กินได้ที่กินไม่ได้คือแบบนี้ แบบนี้มีหนามจะพุมจะพำ จะมีหนามตามขึ้นตามต้นเห็ดอันนี้กินบ่ได้ บ่ต้องกินเลยหรือว่าบ่ต้องเสี่ยงบ่ต้องเก็บ อันนี้โรยไปละ คงจะออกสองสามวันก่อนทุกวันมาได้ขึ้นมา โรยไปละ จะปล่อยมันเป็นพันเนี่ย ปล่อยมัน ปล่อยสปอร์ตรงนี้ออกแปลงพันธุ์ ต่อไป บรรยากาศ บนดอยเย็นๆวันนี้ อันนี้โรยไปหมด นี่เป็นเห็ดแดงเหมือนกัน โรยไปละ เพราะว่าจะบักเก็บมันละ มันโรยลงไป แต่ดอกใหญ่นี่ดอกใหญ่ นี่เป็นเห็ดแดง โรยของละน้องดอกนี้จะทัชจะได้อยู่ แต่ตึกลุงวัตรจะไปทำพันธุ์ มันคือถ้าเราทำพันธุ์ก็ต้องใจเห็ดที่มัน เหมาะกำลังบาน เพราะว่าสปอร์มันจะได้ กระจายเต็มที่ อันนี้รู้สึกว่าต้องใบไข่เริ่ม มีสีน้ำตาลละ คือว่า อายุมันจะเนอะแก่ไปหน่อย เดี๋ยวก่อนไปเสาะหาทางปุ้นใหม่ มันจะมาทางปุ้นใหม่ ส่วนมากเห็ดลมหรือว่าเห็ดไครจะออกจุ่มจุ่มปวก จะมีจุ่มปวก ออกแถวข้างจุ่มปวก ฝนตกตะคืน ฝนก็เลยตกใส่ใบเห็ด ทำให้เห็ดไข่เละๆหน่อย ใจได้ ถ้าเราเอาไปทำพันธุ์หรือไปตำน้ำพริกนี่จะ บางคนก็ผมเละแต่ตุ่มๆนี่เอาไปผัด เอาไปย่าง ขนาดนี้ อันนี้คิดว่างามละ แบบสวยงาม เราจะก่อยๆเอาใส่ ต้องเด็ดเด็ดตรงปลายดินมันออก เพราะว่ามันจะทำให้ ข้างในที่เราใส่ตะกร้าของมันจะเลอะไปด้วยดินหรือว่าทราย หลายอย่างหรือแหมอย่างหนึ่งก็เขา เอาไว้ให้มันทำพันธุ์ต่อ ก็โยนไว้ตรงที่มันออกมา เราจะเอาไปมด มันก็จะเป็นดินเป็นทรายและอีกอย่างหนึ่ง พันธุ์มันก็จะ บ่ได้ขยาย อันนี้คือมันมียังมีสปอร์มีอย่างเล็กๆน้อยๆอยู่ เตียวมาแหมจัดเมิน นี่กับแหมตีหนึ่งที่วัดเคยมา หา เห็ดหล่มเห็ดหอม มันฝนตกหนัก หญ้าก็เลยขึ้นต้นไม้ขึ้น แต่มันเคยออก มันเคยออกตรงนี้ มีอยู่ พอได้กินอยู่ มันเป็นการ เพลิดเพลินอย่างหนึ่ง เป็นการเสาะเห็ด ได้กินได้มีอาหารกินตามธรรมชาติ อย่างหนึ่งก็คือให้ออกกำลังกาย ออกขึ้นมาขึ้นดอย เราก็ออกกำลังกายไปในตัว มีนักอยู่ มีแม่นหมด ตำปื้นใบไม้ ปื้นไม้ ออกแถวปื้นใบไม้ ก็กำลังงามๆ ดอกงามๆตุ่ม ดอกงามๆอยู่ ก็ลุงวัดมา มาหาประจำมาเอาประจำ เป็นสิบสิบกว่าปีที่ลุงวัดมาหา มาหาแถวนี้ ลุงวัตรจะขออนุญาตเก็บก่อน เก็บเห็ดของลุงวัตรกัน อันนี้เป็นการ หาเห็ดไครโดยเฉพาะ งาม คิดว่าจะได้นักอยู่วันนี้ลุงวัตรกำลังมาได้ เกินชั่วโมง ก็ได้ละ บรรยากาศรอบข้าง ลุงวัตรจะขออนุญาตเก็บเห็ด ก่อน เก็บเห็ด ลุงวัตรจะปาไปทั้งพุ่น วันนี้ก็ขอขอบคุณจัดหนักที่ ทุกท่านทุกชนคนติดตามลุงวัตรเกิดเมิน ยังไงก็ขอกดติดตาม ลุงวัตรตัว ลุงวัตรจะมีคลิปต่อไปในการหาเห็ดหลายๆอย่าง จะลงมาเรื่อยๆวันนี้ขอขอบคุณจัดหนักครับ